แต่ถ้าคุณชอบอะไรที่เร็วๆ ต้องหลุมดำที่หมุนเร็วที่สุดในจักรวาล มันหมุนเร็วแค่ไหนกันเอ่ย เร็วพอจะฉีกกาลอวกาศได้จริงหรอ เรากำลังพูดถึงหลุมดำที่หมุนเร็วที่สุด หากมีอะไรเข้าไปใกล้ มันจะถูกฉีกออกจากกัน ก่อนอื่น ต้องเข้าใจก่อนว่า หลุมดำนั้นเกิดจากดาวฤกษ์ยักษ์ที่ยุบตัวลง แต่บางหลุมดำไม่ได้แค่นิ่งอยู่เฉยๆ มันหมุนเร็วมาก เร็วแบบแทบจะชนขอบของกฎฟิสิกส์เลยก็ว่าได้ นักดาราศาสตร์เรียกค่าการหมุนของหลุมดำว่าสปิน มันไม่ได้วัดเป็นความเร็วแบบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่วัดเป็นอัตราส่วนเทียบกับความเร็วสูงสุดที่ฟิสิกส์อนุญาตให้หมุนได้ ค่าที่วัดได้จะอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ถ้าเท่ากับ 1 คือหมุนเร็วสุดเท่าที่ธรรมชาติจะรับไหว มากกว่านี้กฎของไอน์สไตน์ก็ไม่รับประกันอะไรอีกแล้ว หลุมดำที่ชื่อว่า GRS 1915+10 อยู่ห่างจากโลกประมาณ 35,000 ปีแสง มันคือหนึ่งในหลุมดำที่หมุนเร็วที่สุดที่มนุษย์เคยตรวจวัดได้ และค่าการหมุนของมันอยู่ที่ 0.998 มันหมุนด้วยความเร็วขอบเขตของสิ่งที่เป็นไปได้ ลองจินตนาการดู หลุมดำขนาดหลายเท่าของดวงอาทิตย์ หมุนรอบตัวเองหลายร้อยรอบต่อวินาที พาเอาอวกาศรอบตัวหมุนตามไปด้วย บิดเบี้ยวกาลเวลา ฉีกโครงสร้างของแรงโน้มถ่วง จนกลายเป็นเครื่องจักรหมุนที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล และความเร็วระดับนี้ก็ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิถีโคจรของดาวที่อยู่ใกล้ แต่มันยังมีผลกับการเดินทางของแสง แม้แต่เวลาก็เดินผิดปกติรอบตัวมัน ทั้งหมดนี้มาจากการวัดค่าด้วยกล้องโทรทรรศน์เอ็กซเรย์ที่อยู่รอบโลกของเรา มันคือความเร็วระดับบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นจริงในจักรวาลของเรา คำถามคือ ถ้ามันหมุนเร็วขนาดนี้ แล้วถ้าเราโดนดูดเข้าไป จะเป็นยังไง